ก็ขอกราบสวัสดีนะครับสำหรับสมาชิกรมิตาทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของแผนการตลาดรมิตาที่ทรงพลังที่สุดนะครับณเวลานี้และเป็นแผนการตลาดที่กำลังมาแรงมากๆนะครับ สำหรับบริษัทรมิตาของเรานั้นนะครับใช้แผนการตลาดแบบ binary นะครับ binary คือสองสายนั่นเองติดตัวด้านซ้ายขวาด้านซ้ายกับด้านขวานะครับทำเพียงสองสายเท่านั้นก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูแผนการตลาดอันทรงพลังของรมิตากันว่าเริ่มต้นเพียงใช้เงิน สี่ร้อยเก้าสิบ บาทก็ทำธุรกิจได้เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับการทำธุรกิจกับบริษัทรมิตานะครับณปัจจุบันเราใช้เงินเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทก็สามารถทำธุรกิจกับบริษัทรมิตาได้นะครับโดยใน สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนี้นะครับสิ่งที่ท่านจะได้รับก็คือ หนึ่ง กาแฟมะรุม นะครับกาแฟมะรุมรมิตานะครับหนึ่งกล่อง มูลค่า สองร้อยสามสิบ บาท สอง ในเรื่องของชามารุม ชามารุมรมิตานะครับ หนึ่งกล่อง มูลค่า สองร้อยสามสิบ บาทนะครับและเมื่อท่านซื้อสอง เอ่อซื้อสองอย่างนี้ไปนะครับก็คือชากับกาแฟไปสิ่งที่ท่านจะสามารถทำเงินจากรมิตาได้ก็คือในเรื่องของแผนการตลาดนั่นเอง ท่านสามารถทำรายได้จากแผนการตลาดบริษัทรมิตาคือในเรื่องของค่าแนะนำนะครับเมื่อท่านสมัคร สี่ร้อยเก้าสิบ บาทสามารถเริ่มต้นทำธุรกิจได้เลยโดยสิ่งที่ท่านจะได้รับ รายได้ที่ท่านจะได้รับนะครับ คือ หนึ่ง ค่าแนะนำ เราจ่ายสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี เลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นการจ่ายค่าแนะนำที่สูงมากๆนะครับในส่วนของค่าแนะนำตรงนี้นะครับขอ ขออนุญาตอธิบายขยายความให้ฟังนิดหนึ่งนะครับวันนี้ตัวเรานะครับ ตัวเราลงทุนกับรมิตา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทมีคะแนนส่วนตัวเท่ากับหนึ่งร้อยคะแนนวันนี้ เราไปแนะนำเพื่อนมาหนึ่งคนชื่อนายเอ เอลงทุน สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเช่นเดียวกับเรา เอ ก็จะมีคะแนนเท่ากับหนึ่งร้อยคะแนน ในหนึ่งร้อยคะแนนตรงนี้บริษัทรมิตาของเราจ่ายผลประโยชน์ให้ในเรื่องของค่าแนะนำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เท่ากับ สามสิบ บาท แนะนำคนมาหนึ่งคนนะครับลงทุนด้วยเงิน สี่ร้อยเก้าสิบ บาทท่านรับค่าแนะนำกลับคืนไป สามสิบ บาทต่อหนึ่งการ ลงทุนต่อรหัส ขณะเดียวกันเราไปชวนเพื่อนมาอีกหนึ่งคนนะครับไปชวนนายบีมามีลงทุน สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเช่นเดียวกับเราเท่ากับมีคะแนนส่วนตัวหนึ่งร้อยคะแนน เรารับค่าแนะนำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยคะแนนเท่ากับตรงนี้ เรารับค่าแนะนำ สามสิบ บาท ฉะนั้นเราแนะนำคนสองคนด้วยเงินลงทุนเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเรารับรายได้เท่ากับ หกสิบ บาททันที และถ้าสมมติว่าท่านสามารถทำหน่วยลงทุน สี่ร้อยเก้าสิบ บาทตรงนี้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับเอาแค่วันละสิบรหัสก็พอสมมุติว่าท่านทำได้วันละสิบรหัสนะครับสิบรหัสคูณด้วยสามสิบบาทเท่ากับท่านจะมีรายได้สามร้อยบาทต่อวัน ด้วยรหัสสี่ร้อยเก้าสิบบาทครับเท่ากับว่าท่านจะมีรายได้สูงถึงสามร้อยบาทต่อวันและในสามร้อยบาทต่อวันนี้คูณด้วยนะครับ คูณด้วยสามสิบวัน ท่านจะมีรายได้สูงถึง เก้าพัน บาทนะครับโดยเฉลี่ยแล้ว เก้าพัน บาทต่อเดือน ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากๆสำหรับคนที่มีเงินทุนเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทก็เริ่มต้นทำธุรกิจตรงนี้ได้เลยนะครับลงทุนเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทสามารถสร้างรายได้มากกว่าหลักหมื่นบาทต่อเดือนนี่คือในหน่วยลงทุนที่ต่ำที่สุดที่จะออกมาสนับสนุนในส่วนของผู้นำและสมาชิกใหม่ที่จะเข้ามาร่วมธุรกิจกับบริษัทรมิตาใช้เงินเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทก็สามารถทำธุรกิจได้แล้ว